คลิปสั้นๆแนะนำเหรียญนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ สอบถามกันมาเยอะนะครับ สอบถามกันมาบ่อย ถามกันมาทุกวันนะครับ ว่ารับซื้อแบบไหนก็เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันเลยนะครับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ รับซื้อจริงๆแค่ สอง ปีพศนะครับ ก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เท่านั้นนะครับ ก็แนะนำกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา นี่นะครับ รับซื้อปี สี่สอง และปี สี่สี่ นะครับ อันนี้ก็คือเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ที่ดูแค่ปีพศแล้วก็ขายได้เลยนะครับ ปี สี่สอง และปี สี่สี่ เท่านั้น อันนี้ผมมีตัวอย่างแค่ปี สี่สอง นะครับ ปี สี่สี่ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ดูแค่ปีพศ ปี สี่สอง และปี สี่สี่ ทำไมถึงขายได้นะครับ เหรียญดูแค่ปีพศขายได้เลย จะต้องเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ปี สี่สอง ปี สี่สี่ จำนวนการผลิต หนึ่ง อ่า หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ผลิตแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้นนะครับ ก็เลยเป็นที่ต้องการของนักสะสม ผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ สองพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับ ย้ำนะครับ ปี สี่สอง และปี สี่สี่ เท่านั้น รับซื้อ สองพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับ ส่วนปีพศอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่ปี สี่สอง สี่สี่ ก็รับซื้อนะครับ แต่ว่าจะต้องเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของเหรียญ ปี สี่สาม นะครับ เหรียญปี สี่สาม ปกติทั่วไปนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะของเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูปี สี่สอง แล้วกัน ปี สี่สอง เห็นไหมครับ ปี สี่สอง ที่ขายได้เพราะว่าเป็นเหรียญผลิตน้อยนะครับลักษณะก็คือเป็นเหรียญ ก้อยและด้านด้านก้อยและด้านหัวหันไปในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ ก็คือเหรียญปกติจะเป็นพระเศียรกลับนะครับ นะอันนี้ให้ดูปี สี่สาม นะครับ อันนี้ก็เป็นพระเศียรกลับนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ปี สี่สาม แล้วก็เป็นแบบนี้ขายได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือเหรียญนี้เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ก็คือเป็นเหรียญ อ่ายี่สิบห้า สตางค์พระเศียรตรงนะครับ อันนี้ดูดูชัดๆเลยนะครับ อันนี้เป็นพระเศียรตรงนะครับ พระเศียรตรงก็คือการสังเกตเราตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแบบนี้นะครับ ท่านที่จะส่งรูปเหรียญลักษณะนี้มาให้ผมดูก็ ตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นนะครับ ให้เจดีมันขึ้นตรงแบบนี้แล้วก็หมุนนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าด้านก้อยและด้านหัวตรงกันแบบนี้นะครับ ซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ กรณีที่เหรียญไม่บิ่นไม่ดำไม่ชำรุดไม่สึกจนเกินไปนะครับ ก็ซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญในลักษณะของเหรียญยี่สิบห้า สตางค์พระเศียรตรงนะครับ อันนี้เป็นแบบที่สองนะครับ แบบแรกดูแค่ปีพศขายได้เลย มีปี สี่สอง และปี สี่สี่ นะครับ แบบที่สองก็คือเป็นเป็นเหรียญ ผิดพลาดนะครับ ก็คือเป็นเหรียญพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ อันนี้เหรียญแท้นะครับ ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ มีการพบเจอเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญในลักษณะของพระเศียรขวางนะครับ พระเศียรขวางอันนี้ผมซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าต้องต้องดูสภาพเหรียญด้วย ถ้าเกิดว่าเหรียญเหรียญเก่าเหรียญชำรุดด้วยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเป็นสภาพนี้นะครับ สภาพเหมือนในมือผมก็ไม่ต่ำกว่าสองร้อยบาทนะครับ อันนี้นะครับก็ให้ดูตัวอย่างสาม สามรูปแบบนะครับ ก็คือดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ มีปีสี่สองและปีสี่สี่แล้วก็อันนี้พระเศียรตรงนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นพระเศียรตรงนะครับ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นเป็นพระเศียรขวางนะครับจำง่ายๆนะครับ เราจำง่ายๆก็คือดูแค่ปีพศขายได้เลยก็คือยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สองและปีสี่สี่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ปีสี่สองและปีสี่สี่เราก็ต้องดูความผิดพลาดตรงนี้นะครับว่าเป็นพระเศียรตรงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรตรงก็รับซื้อขั้นต่ำห้าร้อยบาทนะครับ กรณีเหรียญไม่บิ่นไม่ดำไม่ชำรุดนะครับ ส่วนเหรียญในลักษณะอื่นๆยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ก็ยังมีอยู่อีกนะครับ มีอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับ เหรียญในลักษณะของการปั๊มเบี้ยวนะครับ ก็ก็รับซื้อเหมือนกันนะครับ ปั๊มเบี้ยวเป็นยังไงนะครับ ปั๊มเบี้ยวปั๊มเคลื่อนนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมค่อยค่อยให้ดูตัวอย่างในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมผมไม่ได้เตรียมมานะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่รับซื้อนะครับ